ครับผมวันนี้นะครับร้าน 49 บาทแล้วนะครับ มาดูสติ๊กเกอร์สูญญากาศนะครับ ทึบ หน้าเดียวนะครับ ทึบเป็นยังไงลักษณะนี้นะครับ แล้วที่เราจะพิมพ์ได้1หน้านะครับผม นะครับผมมาดูกันนะครับ ขนาดนี้ก็จะเป็นขนาด 8x8 โดยทั่วไปนะครับ ติด เอาไว้จัดระเบียบเข้าออกหมู่บ้านนะครับ ผมในการจอดรถนะครับ ของบ้านโครงการหรืออพาร์ตเมนต์คอนโดต่างๆนะครับ คุณสมบัติกันน้ำนะครับผม หน้าเดียวเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีใช้นะครับ เราก็ลอกจากนี้ขึ้นมานะครับ พร้อมใช้ได้เลย นะครับ การติดนะครับผม เราก็อาจจะมี อาจจะมีสเปรย์นะครับนี่ครับเป็นแผ่นพลาสติกนะครับผมด้านหน้า ฉีดลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ติด นี่ครับสูญญากาศ นะครับ ใช้น้ำช่วยนิดนึงนะครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะอยู่ด้านในกระจก หรือเป็นแผ่นอะคริลิก นะครับ เขาก็จะเป็นด้านหน้าอย่างนี้ นะครับ สูญญากาศนะครับ แบบทึบหน้าเดียวนะครับ ทางร้าน 49 มีไว้ให้บริการนะครับ ตารางเมตรก็ตามขนาดนะครับผมขนาดหนึ่งก็จะ ควรจะได้เยอะแต่น้อยก็คิดขนาดจำนวนดวงนะครับผม ประมาณนี้ก็8 เซนนะครับ ได้120 ดวงใน1ตารางเมตรนะครับ แบบนี้ นะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับ เนื้อสติ๊กเกอร์สูญญากาศนะครับ PVC นะครับ ขอบคุณครับ